สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามสิบ สามสิบธันวาแล้วครับครับ อ่าทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเด้อครับเด้อแนวทางงามๆครับ จากเมืองเกาหลีพุ่นล่ะครับของหลานสาวเจลำไยเนาะครับเนาะครับ ตอนนี้เชียงยาพาเลาะก็ได้มาหาเจลำไยแล้วครับ เพราะว่า เพิ่นส่งมาให้แล้วครับ เป็นตัวเลขของเมืองเกาหลีนะครับเด้อครับ เลข เลขงามๆครับจากเมืองเกาหลีพุ่นล่ะครับ ของเจลำไยเด้อครับเด้อก็สิได้มาอัดพร้อมกันกับเพิ่นล่ะครับ สิได้มาเอาตัวเลขนำเพิ่นเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข เมืองเกาหลีนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ได้ลงรถแล้วครับตอนนี้ก็เช้าอยู่ครับเอาไปแต่เช้าเลยครับ ญาติ เอฟ ซี หาเบิ่งลอตเตอรี่บ่ทันเนาะครับเนาะครับลอตเตอรี่ตัวงามๆครับ ตัวใดงามๆก็ สิได้จับได้บายเบิ่งล่ะครับครับสำหรับลอตเตอรี่นะครับเด้อ ครับหาเบิ่งเอาครับ นี่ครับผู้ขายลอตเตอรี่ เหลือตัวใดแน่เนาะเจ๊
นี่
สามสามหามีไหมสามหา
โอ้ยบ่มีพอเอ้ย
เอามีแต่สามเก้าเอาสามหาน่าสิมีเนาะ มีบ่นะหมู่เจ้ามีบ่
จ้า บ่มีจ้ะ
บ่มีเอ้าคือสิบ่มี มีแต่สามเก้า บ่มักปานใดนั่นมักสามหาไหม เอาเอาบ่ได้เอานำดอกครับครับโอ้ หาเบิ่งไว้แหน่เด้อสามหาซั่นมีเอามาให้นะ เออเว้าม่วนไปนะครับครับเขาไปเอา ตัวดีๆนำ เกลำไยล่ะครับครับเป็นหลานสาวเนาะครับเนาะเลขหลานสาวเมืองเกาหลีพุ่นล่ะครับครับ สำหรับเลขเกลำไยครับ ก็ว่าสิซื้อลอตเตอรี่ล่ะครับว่าหันก็ มันก็บ่มี มันหมานครับงวดนี้ครับขอนำเจลำไยเด้อครับเด้อมาตอนมาฝากใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะครับ ครับ ไปขอนำเจลำไยล่ะครับ เลขของเพิ่นครับ เพิ่นส่งมาแต่เมืองเกาหลีพุ่นล่ะครับ สำหรับเลขของเจลำไยมันก็ดีก็เด่นเข้ามาตลอดล่ะครับ ครับไปครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นนะครับเนาะครับอัดไปพร้อมกันกับเพิ่นเลยครับงามๆเอามาตอนมาฝากเด้อครับเด้อครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ อ่าตัวเลขงามๆครับ ตัวเลขงามๆแล้วครับเนาะครับ มาฮอดเทียนฮอดซานเบิดแล้วนี่ครับ
ค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันล่ะค่ะมื้อนี้ก็มี ของช่องเสี่ยงยามาเบิ่ง ค่ะเชียงยาเพิ่นก็เข้ามา เอาไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลข โค้งสุดท้ายก็ว่าได้ล่ะค่ะโค้งสุดท้ายของหลานสาว สุดเดียวจบค่ะสุดเดียวเพิ่นให้มาแบบด่วนๆสุดท้ายหมู่เนาะค่ะเนาะตัวเลขของเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดงานล่ะค่ะเฮ็ดงานเพิ่นก็บ่มีเวลาว่าง ทั้งยากงานหลานสาว ลูกสาวเราล่ะค่ะลูกสาวของเราลูกสาวลูกชายแต่งงานค่ะ ก็เป็นหลานของเจลำไยไปอีกล่ะค่ะเป็นลูกเป็นหลานไปอีกเนาะ ลูกหลานเจลำไย ลูก ของ หลานเมืองนอกล่ะค่ะแต่งงาน จัดงานกินดองกันมื้ออื่นล่ะค่ะงานมงคลจังใดก็ขอให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มาเบิ่งแนวทางตัวเลขจากหลานสาวเมืองนอกกะ ให้ได้โชคได้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่น มื้ออื่นนี่เพิ่นก็เป็นงานมงคล สมรสล่ะค่ะ งาน งานดีมีโชค พร้อมทั้งตัวเลขเด้อค่ะเด้อชุดนี้จาก หลานสาวเมืองนอกงวดประจำวันที่สามสิบค่ะสามสิบทค หกหกค่ะ หกหก เลขสามตัวเพิ่นให้มา เลขสามตัว หนึ่ง หนึ่ง ห้า เลขสามตัว ห้า ห้า หนึ่งค่ะ เจ็ด สอง แปด เลขสามตัว เลขบน เลขบนเลขวิ่งเนาะ บน เลขวิ่งบนเลขวิ่งวิ่งหาค่ะ บนเพิ่นให้มาเลขวิ่งหา บน เลขวิ่งหา เลขจับคู่ จับคู่เพิ่นก็จับมาให้ หนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่งอ่ะเพิ่น เพิ่นกลับมาให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ เจลำไยก็จะเขียนกลับไปเลยเนาะมันจะได้ ง่ายๆค่ะ สิมักตัวใดก็ลองจับเบิ่งเนาะเพิ่นให้มา หนึ่งห้าห้าหนึ่งแปดสองสองแปดค่ะ แปดสองสองแปด เจ็ดสอง สองเจ็ดค่ะเจ็ดสองสองเจ็ด หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า ค่ะสุดบน สุดบนหลานสาว เลขสามตัวสองตัว ปัดที่นี่เฮามาเบิ่งสุดล่างไปนำกันล่ะค่ะตัวเลขสุดล่าง สุดล่าง ชุดล่างเนี่ยก็จะมีอยู่ ล่างค่ะ ชุดล่างเนาะเกดลำไยขอเขียนต่อเนี่ยก็ได้ ล่าง ล่างเป็นวิ่ง ล่างวิ่งแปดค่ะ ล่างวิ่งแปด ล่างวิ่งแปด วิ่งแปด วิ่งแปดจับคู่ จับคู่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่งแปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ดค่ะสี่คู่ สี่คู่ ตัวเลขสี่คู่นี่เดี๋ยวเพิ่นจะเน้นตัวใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเน้นอีกละค่ะเลขสามตัวสี่ตัว ชุดบนน่ะเขียนกลับให้ซื่อๆเด้อค่ะเด้อมันเลยเป็นหลาย เพิ่นให้มาแบบกลับมาพร้อมละค่ะ เพิ่นกลับมาพร้อมก็เลยกลับมาเลยค่ะมันจะง่ายเนาะมัก ตัวตรงตัวกลับหรือจะกันไว้เลยก็ได้ค่ะเพื่อบ่พลาด สุดเด่นเพิ่นค่ะเพิ่นเด่นให้คู่เดียวค่ะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเพิ่นเน้นมา คู่เดียวห้าหนึ่งหนึ่งห้า สองแปดสองเจ็ด ลงมานี่ก็จะเป็นตัวร่องล่ะค่ะมักสอบจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ เลขล่างวิ่งแปดตัวเดียวค่ะเลขล่างวิ่งแปดตัวเดียว แล้วเน้นไปที่ แปดหนึ่งค่ะแปดหนึ่ง แล้วก็แปดสองค่ะสองคู่ค่ะสองคู่ สองคู่ล่าง เลขสามตัวเลขสามตัวแล้วเน้นไป หนึ่งหนึ่งห้าค่ะหนึ่งหนึ่งห้า ชุดนี้จาก ร้านเมืองนอกล่ะค่ะเดี๋ยวขอเขียนซื้อไว้จักหน่อยก่อนค่ะ ค่ะร้านเมืองนอก ค่ะเพิ่นส่งมาให้ล่าสุดเนาะค่ะเนาะก็จะท่านสื่อท่านหากันอยู่ดอกค่ะ มาสาเนี่ยจักหน่อยเป็นยากตัวเลขของเพิ่นนี่สูตรคำนวณสูตรเก่าสูตรดั้งเดิมเพิ่นล่ะค่ะ ถ้าเข่าก็เข่าโหลดถ้าว่าเข่าก็เลขวิ่งล่ะค่ะเอาเบิ่งน้ำกันค่ะเบิ่งตัวเลขน้ำกันชัดๆทางส่องเสียงยากับเบิ่งได้ได้เด้อค่ะเด้อสรุปไปให้ตัวเลขไปพร้อมๆกันก็ได้ ชุดบนวิ่งหาจับคู่มาให้ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งห้าห้าเป็นเลขเป้าล่ะค่ะ เล่นง่ายๆเนาะ เพิ่นเน้นเลขสามตัวหางเดียวค่ะหนึ่งหนึ่งห้า เลขสองตัวเพิ่นก็เน้นคู่เดียวค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ชุดล่างวิ่งแปดจับคู่มาให้แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดเจ็ด เน้นให้สองคู่ค่ะแปดหนึ่งแปดสองสองคู่ล่าง ค่ะจังใดก็ลองเอาไป เสี่ยงโศกเสี่ยงดวงปีใหม่น้ำกันเนาะค่ะเนาะเถื่อได้โชคได้หมานใส่ปีใหม่น้ำกันชุดนี้จากหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ ทางส่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อจังใดก็ขอให้โชคดีปีใหม่น้ำกัน จับเงินหมื่นเงินแสนโชคโชคมันหมานสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับตัวเลขก็สิได้เห็นนำกันเนาะครับเนาะครับ ก็ได้มาเอานำเจลำไยล่ะครับครับเจลำไยเนาะครับเนาะเป็นเลขหลานสาวเพิ่นครับเลขหลานสาวเมืองนอกครับ ตัวดีตัวเด่นของเพิ่นครับก็นี่เป็นบ้านเพิ่นนะครับเด้อครับ ครับได้มาเอานำเพิ่นล่ะครับมาขอตัวดีตัวเด็ดนำเพิ่นครับใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะครับโอ้เพิ่นปลูกต้นไม้หลายต้นนี่ ครับอันนี้ก็จักต้นหยังล่ะนี่ครับงามครับต้นนี้ จากตามรกตเลยล่ะครับ ต้น มรกตเนาะครับเนาะครับ กวักมรกตครับงามครับโอ้เพิ่นคือปลูกงามแท้ล่ะ อ๋อบ่แม่นเลขเพิ่นสิเข้าบ่น้องวดนี้โอ้ต้นงามเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็ เบิ่งไปนำกันนะครับเด้อครับ ก็เพิ่นก็ได้สรุปแล้วล่ะครับ ครับเบิ่งไปนำกันงามๆครับแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ อันนี้ครับ เป็นงวดวันที่สามสิบธันวาครับใส่ปีใหม่ล่ะครับเนาะครับ สำหรับเลขหลานสาวเมืองนอกครับเมืองเกาหลีนะครับเด้อ ครับงามๆครับแคปหน้าจอไว้ครับ ก็สำหรับเลขวิ่งของหลานสาวนี่ก็โอเคครับงามครับ มาบนเพิ่นให้ห้าเนาะครับเนาะล่างเพิ่นให้แปดครับ อันนี้เป็นของจริงเด้อครับเด้อครับ ของจริงจากเจลำไยล่ะครับ ครับหลานสาวเจลำไยเนาะครับเนาะครับงามๆเด้อครับมาเอาไป โชคไปหมานำกันครับก็เลขบ่หลายตัวล่ะครับ มีเลขเป่าอย่างเดียวครับ ห้าห้าครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับครับก็อย่าลืมนะครับเด้อ สำหรับเลขทางช่องเชียงยาพาเลาะฝันกะ ห้าสามแหละครับ ห้าสามเป็นเลขล่างครับห้าสามเด้อครับเด้อครับจับไปน้ำเนี่ยมาขาน้ำอยู่ หลานบ่จับห้าสามมาครับ ก็ห้าสามติดไว้น้ำครับสำหรับเลขหลานสาวเด้อครับเด้อเลขหลานสาวเมืองนอกครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับกดติดตามน้ำครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ เลขหลานสาวเมืองนอกครับเจลำไยเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะกสิได้ลาพี่และน้องแล้วครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ สวัสดีปีใหม่ครับ